ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้ตัว โทรศัพท์มือถือนะครับ เพื่อใช้ตัว Tinkercad นะครับสำหรับใครที่ อยากจะใช้โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือตัว สาย OTG นะครับ อาจจะหาซื้อได้ ตาม ร้านสะดวกซื้อหรือสั่งซื้อทางเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วๆไปนะครับราคาก็ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ หลังจากที่เราได้ตัว OTG ไปแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถ ต่อเมาส์กับตัวโทรศัพท์มือถือได้ นะครับ พอเราสามารถต่อเมาส์กับโทรศัพท์มือถือได้แล้วก็ จะสามารถเอามาใช้ในตัวโปรแกรมตัว Tinkercad นี้ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างนะพอเราล็อกอินตัว Tinkercad แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ สามารถ สร้างโปรเจกต์สมมติผมสร้างโปรเจกต์ เราจะโหลดหน้าจอ ครับ นี้เราก็สามารถ หมุนเมาส์ใช่ไหมเลือกตัวอุปกรณ์นะทีนี้เปลี่ยนเป็น อนะครับ เลือกตัวอุปกรณ์ที่เราต้องการนะตัวบอร์ดนอก ครับ ถ้าเราจะต่อวงจรเราก็เลือกตัวอุปกรณ์ที่เราต้องการจะใช้งาน เปลี่ยนตรงนี้เป็น O นะครับ ถ้าเราเลือก R ก็ลากมาวาง กำหนดค่าความต้านทานที่เราต้องการ เป็นโอห์ม หรือเป็น K โอห์มก็แล้วแต่นะครับ ผมต้องการ 1K ก็ใส่เป็น 1K ตรงนี้ เราต้องการตัว LED ก็ลากมานะครับ ถ้ามันเล็กไปแล้วก็ซูม ถ้าเล็กไปแล้วก็ซูม ให้มัน ได้ขนาดพอดีกับที่เราสามารถใช้งานได้ เราจะตั้ง นี่เราสามารถ หมุนตัวอุปกรณ์ได้นะครับ เราจะจ้ำสายก็คลิกที่ ตำแหน่งที่เราต้องการจะจ้ำสามารถดัดสายได้เหมือนปกติ ซูมเอาเข้ามา ตัวอุปกรณ์ ชั้น2นะครับ ไม่ชัดก็ซูม ชั้น2นะครับ ซูมนี้มันต่อหรอ ถ้าไม่ถูกก็ delete เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราต้องการดูผลก็กด Simulate นะครับผมก็จะได้ตัว เราก็จะสามารถทำการทดลองโดยใช้ตัว โทรศัพท์มือถือได้